เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าได้มีการพูดถึงหลายๆช่องด้วยกันนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ทางช่างพงไอเดียชาแนลนะครับก็ได้มาทำคลิปเคลื่อนไหวล่าสุดนะก็ออกมาขอโทษลุงพลป้าแตนนะครับก็บอกว่าคิดถึงเรื่องราวของเพื่อนๆทุกคนนะที่เคย อยู่ด้วยกันเคยทำงานด้วยกันร่วมงานด้วยกันเคยยิ้มเคยหัวเราะนะฮะแล้วก็วันนี้ถ้าตัวเองไม่ได้พูดนะครับก็คงจะค้างคาใจนะครับซึ่งก็ได้บอกว่าก็อยากฝากถึงลุงพลป้าแตนนะครับที่ได้ออกมาว่าก็เป็นความผิดนะที่เกี่ยวกับเรื่องของไลน์นะครับซึ่งก็อยากออกมาขอโทษลุงพลป้าแตนพร้อมกับพี่น้องยูทูบเบอร์และก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็คงให้อภัยซึ่งช่างพงก็บอกว่าอยากจะพูดให้สบายใจทั้งสองฝ่ายหวังว่าทุกท่านคงให้อภัยแล้วก็การเวลาต่างๆเนี่ยก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าเป็นอย่างไรซึ่งใครจะมาว่าตัวเองนั้นมาเกาะกระแสลุงพลป้าแตนก็ไม่เป็นไรซึ่งในวันตัดสินคดีของลุงในปลายเดือนตุลาคมนี้ตนก็จะ เดินทางไปให้กำลังใจอยู่ที่หน้าศาลจังหวัดมุกดาหารด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็มาดูความรู้สึกนะทางแอดชิดซึ่งทาง ทางน้องแนนกกอกนะครับก็ได้ไปสัมภาษณ์ทางแอดชิดแล้วก็ยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งก็คือแอนแฟมิลี่นะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับซึ่งแอดชิดก็ได้บอกว่ามองแล้วนะแล้วแต่จุดของคนเรานะที่สุดแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ลุงกับป้าแต่แอดชิดเนี่ยบอกว่ามุมมองของลุงพลป้าแตนนะก็คงจะชัดเจนในเรื่องนี้นะครับส่วนเรื่องเก่าๆเรื่องราวต่างๆเนี่ยคนเราที่เคยอยู่ด้วยกันก็มีความผูกพันเป็นธรรมดานะครับแล้วก็ทุกอย่างนะ ต่างๆก็อยู่ที่ลุงป้านะครับเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดของช่างพงแอดชิดนะครับแล้วก็แอนท้ายสุดนะป้าแตนจะว่าอย่างไรครับ
ครับคิดถึงบรรยากาศ ดีๆนะ ที่เราเคยอยู่ นะครับผม ไม่รู้ว่า <laughs> เอฟ ซี จะคิดยังไงเนาะ นะครับ ก็ อยากจะฝาก นะครับ ถึงลุงพลป้าแตน นะครับผม ก็ที่ผมบอกมานี่ก็ นะเป็นความผิดนะของแม่มาต่อย นะครับเรื่องเรื่องไลน์ นะครับที่ ผมสอบถามแม่มาต่อยแล้วเนาะแกบอกว่าส่งผิด นะครับ มัน ไม่รู้อะไรผมก็ไม่ไม่เล่นไลน์ไม่เป็นนะ เอฟ ซี นะก็อยากจะออกมานะครับขอโทษ นะครับ ขอโทษนะลุงพลป้าแตน นะครับหวังว่า ลุงพลป้าแตน นะ พร้อมพี่น้องยูทูบเบอร์ นะที่อยู่จำปาดง นะคงให้อภัยผม นะรวมไปถึงพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับคงให้อภัยผม เนาะ มันมันอยากจะพูดนะ เอฟ ซี นะมัน ไม่พูดนะมันเหมือนมันยังคาใจเนาะต้องพูด นะครับให้มันสบายใจทั้งสองฝ่าย นะครับ ไม่รู้ว่า ทางลุงพลป้าแตนนะและพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่าน จะคิดยังไง นะหวังว่าทุกท่าน นะคงให้อภัย ผมกับแม่มาต่อย นะครับ ก็ กาลเวลา นะ พิสูจน์นะให้ เห็นแล้วนะฮะว่าพวกเรา เป็นยังไง นะครับ เอาใครจะว่าผม จะเข้ามาเกาะกระแส ลุงพลป้าแตนอีกก็ ก็แล้วแต่จะคิดนะครับผม นะผมไม่ตอบโต้ใคร นะครับเขาจะด่านะเห็นไหมพี่น้องที่ผ่านมานะครับ มีคนด่าผม นะตลอด ระยะเวลาที่ผมอยู่กับลุงพลป้าแตน นะครับ ด่าตลอดผมไม่เคยออกมาตอบโต้ นะครับ ไม่เคยด่า คืนนะครับปล่อยเขาไป เนาะ อ่ะวันที่สามสิบตุลา นะครับเพื่อนคนนี้ นะ จะเดินทาง ไปให้กำลังใจ นะครับที่ศาลมุกดาหาร นะครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนคนนี้นะครับ เพื่อนไม่ฆ่าเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนนั้น จะฆ่าเพื่อนคนนี้ ก็แล้วแต่บุญวาสนา นะครับพี่น้อง <coughs> ก็อยากเป็นกำลังใจให้ ตลอด นะครับ
ครับแล้วก็เป็นความรู้สึกของช่างพงนะครับที่ได้ออกมาขอโทษแล้วก็มาฟังนะครับทางแอดชิดกับทางแอนแฟมิลี่นะครับที่ได้พูดถึงประเด็นนี้ครับ
สำหรับพี่อ่ะ <coughs> พี่สำหรับพี่มองว่ามันมันก็แล้วแต่จุดยืนของคนเนาะแล้วก็ อยู่ที่ลุงป้าเขาจะคิดยังไงแค่นั้นเองตัวแต่สำหรับพี่แล้วพี่ก็บอกว่ายังไงก็ได้ ก็รู้อยู่ว่าพี่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร แต่ก็มันก็อย่างว่าแหละ มันก็คงยากอะนะ อื ก็ มัน เขาได้ คือถ้าถ้าเกิดว่ามาทำ YouTube ที่เกี่ยวกับพวกเราเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็พอได้อยู่แต่คือถ้าถ้าให้กลับมาอยู่ ผมก็คิดว่า ไม่น่าเนาะ ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่ามันก็ แต่ถ้าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยมันกับสายนอกวงรอบนอกอันนี้ก็ได้อยู่อืม
อืม
เพราะว่า เห็นว่าเขาก็มีไปเขาก็มีจุดยืนของเขาอยู่แล้วไง
อืม
คือในการที่เขาเลือกเลือกเลือกที่จะ มี จุดยืนของตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่มันก็อย่างว่าที่สุดแล้วมันก็แล้วแต่ลุงกับป้าอืม ก็ถึงที่สุดมาแล้วก็แล้วแต่ลุงกับป้าแค่นั้นแหละแต่แล้วพี่ก็ไม่เป็นไรถ้าคนถ้าถ้ามีคนมาเพิ่มก็ดีก็ดีก็ดีเพราะพี่ขี้เกียจ
คำเดียวจบ
จะได้มีคนมาช่วยทำงานเออ
ตรง
เนาะแต่ถ้าความเป็นไปได้อ่ะถ้าถ้าจะแบบมุมมองพี่ก็ ก็ก็คงแบบตะพลก็คงจะอยู่แค่นี้แหละมั้งอืม เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่
มันมันชัดเจนแล้วเนาะจริงๆมันชัดเจน
อืม มันชัดเจนแล้วเพราะว่าเขาก็ไปมีจุดยืนของเขาแล้วเขาก็มีคอนเทนต์อะไรที่เป็นของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยถามว่าก็เออถามว่าคิดถึงไหมเรื่องเดิมๆมันคิดถึงอยู่แล้วแหละคนที่เคยอยู่ด้วยกัน มัน ก็คิดถึงนะ คิดถึงเรื่องราวเก่าอย่างเมื่อวานนี้พี่ก็ไปกกอกพี่ก็ไปพร่ำพรรณนาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆเอาจริงๆคนเรามันอยู่ด้วยกันน่ะ มันก็ต้องมีความผูกพันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะไม่ผูกพันกัน แล้วอย่างช่างพงนี่เขาก็เป็นเนาะเขาเป็นคนอุดรเหมือนกัน ก็เห็นก็เห็นคลิปแวบๆมันแหละแล้วมีคนมาบอกด้วยแหละก็
อืม
เราก็ไม่ได้ว่าจะสกัดกั้นเขานะแต่ถ้าเกิดว่ามันก็ ที่สุดแล้วมันก็อยู่ที่ลุงป้าอยู่ดีแหละเราพูดอะไรไปถามว่าถ้าเราบอกว่าโอ้ผมยินดีต้อนรับครับแล้วเขามาไม่ได้มันก็อีกเรื่องนึงถ้าเกิดว่าผมผมไม่รับครับเออ ถ้าลุงเอามามันก็อีกเรื่องนึง <laughs> มันมีความเป็นได้แต่ไปได้ทั้งหมดแหละแต่ก็อย่างที่เมื่อวานเมื่อวานนี้ก็ ก็เข้ามาคอมเมนต์ในช่องเราก็บอกว่าเออก็ยังให้กำลังใจนะให้กำลังใจเราก็ยังไป ปั่นยอดวิวอยู่ก็ไปดูให้เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ดูว่าความเคลื่อนไหวเขาก็เห็นเขามีคอนเทนต์อะไรที่เป็นของตัวเองเยอะอยู่นะอืมคอนเทนต์ช่วยสังคมมั่งปลูกบ้านให้คนที่ไม่มี ทุนมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นเขาทำเพื่อสังคมก็มี นะเห็นเขาขายเสื้อเห็นเขาอะไรก็ยังเขาส่งเสื้อมาให้พ่อด้วยนะ เออเสื้อที่เขาขายอ่ะ อืมพี่ก็เอาไปให้ตาทนนั่นแหละส่งส่งมาให้เราแต่เอาไปให้ตาทน พ่อเขาก็ใส่อยู่ <laughs> นั่นแหละแต่มันที่ที่สุดถึงที่สุดก็ ให้กำลังใจเนาะ ก็อยากให้เขาก็มีคือด้วยความที่ว่าเราเคยทำงานร่วมกันอยู่แล้ว ก็อยากจะให้กำลังใจนั่นแหละนะ ก็ให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อืม
นะคะ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเนาะนะคะอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของลุงกับป้า
อืม
นะคะแต่ถ้าว่า ถ้าว่ากลับมาก็ดีลุงก็จะได้มีงานช่วยมีคนทำงาน
อืม
เออ แต่ถ้าถ้า
มาไม่ได้ก็ให้กำลังใจเหมือนเดิม
ถ้ามาไม่ได้เขาก็มีคอนเทนต์ของเขาอยู่
อืมเราก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมเนาะ
นะเขาก็ เออ เพียงแต่ว่า ก็ดีที่ออกมาขอโทษลุงกับป้า
อืม
เนาะเหมือนเวลาเวลาเวลา นะก็ก็คงไม่มีอะไรจะพูดเยอะ
อืมเดี๋ยวพูดเยอะเจ็บคอ
นะประมาณนี้จ้ะ
ครับหลังจากที่ฟังความรู้สึกนะครับของแอดชิดแล้วก็ทางแอนแฟมิลี่แล้วนะครับวันนี้ก็มาดูความรู้สึกนะครับที่ทางป้าแตนได้มีการพูดในช่วงของไลฟ์สดนะก็เป็นบางช่วงบางตอนนะครับซึ่งใจความสำคัญที่ป้าแตนก็พูดเรื่องของความรู้สึกนะจริงๆแล้วเนี่ยทางป้าก็บอกว่า ก็ก็ป้าเนี่ย ที่ผ่านมานะครับก็ ก็นานมาแล้วนะครับก็จริงก็ไม่ได้ไปใส่ใจในเรื่องนั้นนะครับจริงก็คนที่เคยทำงานอยู่ด้วยกันมานะแล้วก็เรื่องราวต่างๆก็ผ่านไปนะผ่านไปด้วยดีแล้วก็ต่างคนต่างก็มีคอนเทนต์มีอะไรเป็นของตัวเองนะก็เราได้เก็บความรู้สึก ตรงนั้นดีกว่านะครับจริงก็ทางป้าก็ไม่ได้ไปใส่ใจแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังความรู้สึกของป้าแตนนะฮะก็รายละเอียดต่างๆที่ได้พูดถึงประเด็นนี้กันนะครับ
ช่างพงทำคลิปขอโทษลุงป้าจ้าขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ คือ หมอป้าไม่ได้ ป้าไม่ได้ดูคลิปช่างพงมานานแล้ว ก็ตั้งแต่ออกไปก็ดูไปพักแรกๆแล้วก็ไม่ได้ดูเขาก็ไปทำกิจกรรม กับเอ่อกับกัปตัน แล้วก็นายโพธินะแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยไปทำบ้านทำอะไรกันอยู่นะ เขาทำอะไรอ่ะ อืมป้าไม่ได้ดูเขานานแล้วไม่รู้ว่าเขาขอโทษเรื่องอะไร พอดีมีแต่เฝ้าไข้ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ดูใครเท่าไหร่ขอโทษเรื่องเมียออกมาพูดอะไร อ๋อ ขอโทษเมีย เรื่องแชท เรื่อง ตั้งแต่อยู่กับป้าเหรอตั้งแต่ อ๋อตั้งแต่อยู่กับป้า ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่ามันผ่านมาแล้วทุกคน เอ่อมันผ่านมาแล้วแล้วก็ผ่านมานานแล้วด้วยแล้วก็เอ่อเอางี้ดีกว่า พอดีมันมีเรื่องเข้ามาให้พูดใช่ไหม เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าป้าพูด สั้นๆดีกว่านะ สำหรับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะเกี่ยวกับ ช่างพงใช่ไหมที่ว่าที่จะขอโทษเรื่องแชทเรื่องอะไรใช่ไหมจริงๆไม่ใช่ประเด็นหรอกนะไม่ใช่ประเด็นวันนั้นเนี่ย ก็คือ มันไม่ใช่ประเด็นใหญ่ไงที่เขาไปเผยแพร่อะไรพวกเนี้ยนะเพียงแต่ป้าที่ทักวันนั้นเนี่ยวันที่ก่อนที่เขาจะจากไปที่เขาจะไม่อยู่เนี่ย ก็คืออยากให้รู้ อยากให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้แสดงความรับผิดชอบมันจริงความผิดไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกมันไม่ได้ว่า เอ่อ มันอะไรอ่ะเขาเรียกอ่ะ มันไม่ได้รุนแรงไม่ได้เป็น อะไรที่มัน ไม่ต้องเปิดเผยเพียงแต่ว่าความรู้สึกของคนที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชอบซุบซิบนินทาก็จะเป็นอย่างนั้น ก็คือชอบเอาเรื่องนี้ไปให้คนนี้ฟังเรื่องนี้ไปให้คนนี้ฟัง มันก็จะเป็นนิสัยส่วนตัวเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแล้วเรื่องที่เปิดเผยออกไปก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตหรอกเพียงแต่ว่าป้าเน้นที่วันนั้นเนี่ยคืออยากให้เขารู้จักเขาเรียกว่าอะไรอะ รับผิดในสิ่งที่ มันเกิดขึ้นจริงๆ แค่นั้นเอง อืมใช่มันมันความไว้วางใจมันไม่นั่นความจริงในนาลุงพลป้าแตนเนี่ยมันมีไม่มีอะไรเป็นความลับ เลย ไม่มีตรงไหนเป็นความลับเลยเพราะว่าเราเปิดตลอดอยู่แล้วแต่ว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออยากให้ เขาเรียกว่าอะไร มันแสดงความ ความรับผิดชอบต่อตัวเองต่อการกระทำแค่นั้นเอง แต่เพียงแต่ว่ามันผิดคาดมันมันออกไปอีกแนวหนึ่งซึ่ง ป้ากับลุงและทุกคนในนาแล้วก็ไม่ได้ถือสาอะไรแล้วด้วย นะถึงแม้จะออกไปก็ จะทำอะไรช่วงแรกๆลุงกับป้าก็ไม่ได้ ถือโทษโกรธอะไรเขา ใช่ไหมล่ะนะช่วงเวลาที่เราทำอะไรดีๆด้วยกันเนี่ยเราก็เก็บ ภาพดีๆคือลุงกับป้าเนี่ย คือโดนมาสำหรับเรื่องพวกแบบนี้ลักษณะนี้เนี่ยมันเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไปถือสาอะไรพวกนี้ป้ากับลุงก็คงอยู่ไม่ไหว เพราะฉะนั้นก็ได้แค่ เราก็โอเค คือเหมือนกับในหนังอ่ะบุญเราทำร่วมกันมาแค่นี้ใช่ไหมล่ะ อยากคือจะร่วมกันทำแค่นี้ก็คือถ้าจบก็คือจบไปแล้วลุงกับป้าก็ไม่ได้ไปใส่ใจหรือว่าเอ่อไม่ได้ไปโกรธไปอะไรเขาด้วย มีผู้ใหญ่ อ่า หลายท่านนะ ก็มา คุยกับป้าบอกว่าให้หายโกรธให้อะไรจริงๆป้าบอกตั้งแต่แรกเลยว่า ไม่เคยได้โกรธ เพียงแต่ที่พูด ในเมื่อเราอยู่ร่วมกันหลายๆคนมีการประชุมกันมีการอะไรเงี้ย ก็แค่แสดงสปิริตในการรับผิดชอบ ว่า จริงไม่จริงแค่นั้นเอง มันก็คือเขาเรียกว่าเปิดใจใส่กันแบบแมนแมน แมนบอนะคะ ส่วนเนี้ยมันมันผ่านมานานแล้ว แล้ว เอฟ ซี มาคอมเมนต์ว่าเขาเอ่อช่างพงมาขอโทษอะไรเงี้ยจริงๆไม่จำเป็นเพราะว่าลุงกับป้าและทุกคนในนาเนี่ยลืมไปหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไร ทุกคนก็ต่างไปทำคอนเทนต์ของตัวเองหมดแล้ว มันก็ เป็นเรื่องที่ดี ป้าถึงบอกว่ายูทูบเบอร์เนี่ย ไม่มีใครอยู่กับลุงกับป้า ได้นานหรอกค่ะทุกคน ไม่มีใครอยู่กับลุงกับป้าตลอดชีวิต พอถึงช่วงนึงเนี่ย มันก็ต้องมีการไปทำคอนเทนต์ของตัวเอง มันก็มีการไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องทำ ต้องเป็นตัวของตัวเอง โดยที่ทำคอนเทนต์ ถ้าถ้ายังทำ YouTube ต่ออยู่ ก็ทำคอนเทนต์ของตัวเอง ดันตัวเอง ต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาลุงกับป้า โดยไม่ต้องพึ่งพาคำว่าลุงพลป้าแต๋น หรือว่า เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนอย่างเงี้ย มันถึงจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันถึงจะถูกต้อง เชื่อไหมล่ะทุกคนว่าไม่มีใครอยู่กับลุงกับป้าตลอดหรอก ใครที่ออกไปแล้ว เราก็ไม่ถือโทษโกรธกัน ทุกคนมีจุดยืนของตัวเอง ในเมื่อแต่ละคนแสดงจุดยืนของตัวเองแล้ว ก็เดินต่อไปได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องขอโทษบอกบอกด้วยนะว่าไม่ต้องขอโทษเพราะว่าลุงกับป้าแล้วก็ทุกๆคนที่นาเนี่ย เราไม่ได้ถือโทษโกรธ ช่างพงหรือคนที่ออกไป ก็อยากให้ทุกคนไปทำคอนเทนต์ของตัวเองที่ ดีๆต่อไป อืม เพราะว่าเขาออกไปเขาก็ไม่ได้เขาก็อาจจะมีปฏิกิริยาไม่พอใจตอนแรกๆ ต่อมาต่อมาเขาก็ไปทำคอนเทนต์ของเขาไม่ได้สนใจเราอยู่แล้ว ขนาดคนที่ออกไปทำคอนเทนต์ด่าฟาดลุงกับป้าอย่างเงี้ย ป้าก็ยังไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่เลยนะช่างพงกับทีมงานก็ มีบ้างกระปิดกระปอย ลุงป้าก็ ไม่ได้ว่า สนใจอะไร ทุกคนต่างมีคอนเทนต์เป็นของตัวเอง อ่ะพี่อ๋อก็ไปมีคอนเทนต์ของตัวเองใช่ไหม เขาออกไปแล้วเขาก็ไปทำคอนเทนต์หาเห็ดหาอะไรหาปูหาปลาของเขา เขาก็ทำคอนเทนต์กันของตัวเองไป อ่าแดกเดอร์นะเขาก็ไป คือ หลายๆช่อง YouTube เนี่ยนะคะ ออกไปเนี่ยเขาก็ไปตามกระแสข่าว นะเขาก็ไปตามกระแสข่าวใช่ไหมล่ะ บางคนก็ไปดูช้างใช่ไหมบางคนก็ไปดูช้าง บางคนก็ ไปติดตามแบบต้นไม้หรือว่าวิธีงานเกษตร บางคนก็ออกไปทางหมอลำ อย่าง อะไรนะแพรวพราวอย่างเงี้ยสาวอีสานใช่ไหมเธอเนี่ยที่ออกไปอ่ะ ก็ออกไปทำคอนเทนต์ของเขาอยู่ที่ว่าคอนเทนต์เขาเนี่ยจะสร้างความสนใจให้กับ เอฟ ซี หรือเปล่าแค่นั้นเอง จริงๆลุงกับป้าทุกวันนี้เนี่ยก็ กระแสก็ไม่มีแล้วเราก็อยู่คอนเทนต์กันแบบครอบครัวเล็กๆนะแต่ก่อนเป็นครอบครัวใหญ่แต่เดี๋ยวนี้ครอบครัวเราถือว่าเป็นครอบครัวเล็กๆคอนเทนต์ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็กินข้าวเย็นบ้างทำงานบ้างเงี้ย นั่นแหละค่ะทุกคนจุดยืนของยูทูบเบอร์สุดท้ายแล้วนะคะเอาง่ายๆเลยพูดสั้นๆนะสุดท้ายแล้วก็ จะต้องมีจุดยืนของตัวเอง มันอยู่ที่ความคิดของแต่ละคนว่าจะ ต่อยอดนะถือว่าลุงกับป้า ถือว่าลุงกับป้าเนี่ยเป็นพื้นฐาน เป็นฐานแรกให้กับยูทูบเบอร์ที่มา หาผู้ติดตามที่มาหาเขาเรียกว่ายอด sub ต่างๆนานา และทุกคนก็มีฐานของแต่ละคนไปแล้ว ถ้านำไปต่อยอดในทางที่มันดีต่อตัวเองแล้วก็ต่อสังคมด้วยไม่ทำร้ายคนอื่นเนี่ยป้ากับลุงก็ยินดีด้วยนะคะ คือไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่นาหรอกนะคะที่นาเราก็ไม่มีอะไรมีแต่สว มีแต่สวทำกับข้าวนะเล็กๆน้อยๆไป แต่ถ้าเขาเรียกว่าอะไรมีมีงานมีอะไรอยากมาเที่ยวมาอะไรเนี่ยเราก็เปิดกว้างอยู่แล้วสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยววันที่มีงานใช่ไหมฉลององค์ปู่อะไรเงี้ยก็มาได้เพราะเราเปิดให้ทุกคนมาได้อยู่แล้ว นะแต่เพียงแต่ว่าถ้าถ่ายประจำเหมือนที่จำปาดงเนี่ยก็จะมีแค่นี้แหละมีเท่าที่มีอยู่ เท่าที่มีอยู่ก็ปวดหัวนักหนาแล้ว <laughs> นะคะทุกคน ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรไม่ต้องขอโทษอะไรหรอกนะก็ดำเนินชีวิตต่อไปให้ดีแล้วก็มีความสุขก็พอแล้วนะนั่นก็เป็นสิ่งที่ลุงกับป้ารู้สึกว่า ขอบคุณแล้วเพราะว่า สิ่งที่ถือว่าเขาได้รับ สิ่งที่สิ่งที่ลุงกับป้าเริ่มต้นให้ถือได้เลยนะว่าสิ่งที่ลุงกับป้าเริ่มต้นให้เนี่ย คือจากฐาน เอฟ ซี จากผู้ติดตามจากยอดดูเนี่ย ทุกๆคนนะยูทูบเบอร์ทุกคน สามารถที่จะนำไปต่อยอด ทำคอนเทนต์ให้กับช่องตัวเองได้มันอยู่ที่ความสามารถแล้วก็แนวความคิด ของแต่ละช่องแต่ละคนที่ออกไปบางคนก็ไปติดตามข่าว อืม ไม่ต้องขอโทษหรอกนะเพราะว่าป้าลุงกับลุงก็มันผ่านไปแล้วทุกอย่างเราก็ทุกอย่างทุกคน ตั้งแต่ สองสาม ปีมานี้นะทุกอย่างทุกคนนะคะที่มันผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไปเนี่ยลุงกับป้าบอกกับ เอฟ ซี ทุกท่านได้เลยนะคะว่าลุงกับป้าจำแต่สิ่งที่ดีๆ จำแต่สิ่งที่ประสบพบเจอ ดีๆเท่านั้น สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มันอะไรต่างๆนานาลุงกับป้าก็ถือว่ามันเป็นประสบการณ์ในการพบปะผู้คนหลากหลายสาขาอาชีพ ตามตามนี้เลยนะคะตามนี้เลยนะ คือไม่จำเป็นต้องขอโทษป้ากับลุงเพราะ ลุงกับป้าไม่เคยโกรธ ช่างพงแล้วก็เพื่อนๆ เพียงแต่ช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะ การตีโพยตีพายหรือการไม่เข้าใจอะไรกันเนี่ยนะการไม่คุยด้วยเหตุด้วยผลเนี่ย มันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันทำให้เราเขาเรียกว่าบุญภาวาสนาเราประมาณนี้ อืมแต่ ให้ เอฟ ซี นะ แล้วก็คนที่เข้ามาฟังเนี่ย เชื่อใจได้เลยว่าลุงกับป้าและยูทูบเบอร์ทุกคนนะไม่ได้โกรธ มันคือจุดเขาเรียกว่า มองใดที่มันสะดุดให้เรียกมันว่าจุดเปลี่ยนใช่ไหม ตรงไหนที่มันสะดุด ตรงนั้นนะมันคือจุดเปลี่ยน นะก็ให้ช่างพงคิดว่าตรงนั้นช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันและมันสะดุดตรงนั้น ก็ให้มันเป็นจุดเปลี่ยนให้กับช่างพงและทุกๆคน ได้ไป เริ่มต้นใหม่ เริ่มกิจกรรมใหม่ๆเริ่มคอนเทนต์ใหม่ๆให้กับตัวเอง ลุงกับป้าก็คิดเสมอทุกครั้งที่ชีวิตสะดุดนะ ทุกครั้งที่ชีวิตเจอปัญหาทุกครั้งที่ชีวิตเจออะไรที่ต้องแก้ไข ทุกครั้งที่เจอเรื่องราวที่ต้องเข้ามาในในใน ชีวิตลุงกับป้าเนี่ยที่มันสะดุดที่มันเจอปัญหาที่มันเป็นปัญหาเนี่ย ลุงกับป้าก็คิดเสมอว่ามันคือจุดเปลี่ยน จุดที่เราจะต้องเปลี่ยนแล้วนะจุดที่เราจะต้อง ปรับปรุงจุดที่เราจะต้อง เปลี่ยนแปลง หลายๆอย่าง นั่นคือสิ่งที่ ลุงกับป้าคิดเสมอแล้วก็ไม่เคยได้โกรธใครด้วย ส่วนข้างนอกเนี่ยใครจะทะเลาะกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่เหตุที่ผลของแต่ละคน แต่ลุงกับป้าเนี่ย สำหรับยูทูบเบอร์ที่เคยร่วมงานกันนะที่เคยอาจจะไม่เข้าใจกันอาจจะไม่พอใจกัน ถ้าไม่มีเรื่องอะไรต่อกันมากมายเนี่ยลุงป้าไม่เคยถือโทษโกรธ แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจด้วยไม่ได้เอามาใส่ใจด้วย นะส่วนว่าจะว่าใครจะไปให้กำลังใจวันที่สามสิบเอ็ดนะ เราก็ไม่เคยห้ามด้วย นะใครจะไปด่าวันที่สามสิบเอ็ดเราก็ไม่ห้ามใครจะให้กำลังใจเราก็ไม่ห้าม นะทุกคนมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอยู่ที่ใจ แค่ใจเราคิดดีๆรู้สึกดีๆมันก็ ไม่ได้ผิดอะไร แต่สำหรับยูทูบเบอร์ที่นาเนี่ย ก็ ให้มีประมาณนั้นแหละนะคงจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเพราะว่างานก็จะเป็น งานก่อสร้างเล็กๆน้อยๆไปแล้วก็ ป้าก็ไม่มีงบประมาณมากพอที่จะ เขาเรียกว่า คอนเทนต์แต่ละอันนะคะที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันต้องบางบางครั้งบางอันเนี่ยมันต้องใช้ต้นทุนในการซื้อในการเขาเรียกว่าอะไรอะลงทุน มันถึงจะได้คอนเทนต์นั้นๆมาใช่ไหมล่ะ อย่างทำบ้านอย่างทำนู่นทำนี้เนี่ย ทุกอย่างก็ต้องใช้ เขาเรียกว่าอย่างช่างเนี่ย ช่างที่ทำ บริวารองค์ปู่เนี่ย ก็ต้องมีค่าจ้าง ต้องมีอะไรมาหลายๆคนก็ เอฟ ซี ก็ที่ผ่านมาก็ทำบุญบ้างทุกคนก็ร่วมสร้างด้วยบ้างอะไรบ้าง ทุกคนก็จะเห็นคอนเทนต์นั้นขึ้นมา ทุกคนก็จะได้ถ่ายงานตรงนั้นขึ้นมานะ ทุกอย่างมันลงทุนหมดเพราะฉะนั้นลุงกับป้าก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วแหละอยู่กับสวอยู่กับเอ่อยูทูบเบอร์ที่นา เท่านี้แหละ แต่ถ้าหากว่าที่นาอยากจะลาสิกขาอยากจะลากลับไปทำคอนเทนต์ของตัวเอง ป้าก็ไม่เคยขัดไม่เคยว่า แต่ถ้าถ้าจะเข้ามาอีกเนี่ย ป้าก็คงว่า น่าจะเหนื่อยแล้ว น่าจะเอาเท่าที่มี ก็ว่ากันไป
เสน สินรินทร์สเตชัน